สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับโครงการตอบคำถาม100คลิปพยายามจะพูดให้จบภายใน3นาทีนะคะคลิปนี้ค่อนข้างสั้นนะคะมีคำถามคำหนึ่งนะคะ inbox เข้ามานะคะขอหยิบอันนี้เข้ามาก่อนนั่นก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นร้านอาหารนะคะแล้วก็จดบริษัทเรียบร้อยละบิลต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีการไปซื้อของที่แมคโครบ้างนะคะก็จะมีบิลใบเสร็จอาจจะมีบางอันที่มีใบกำกับใช้ VAT ได้นะคะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มทำการสั่งซื้อออนไลน์ซื้อหน้าปากซอยซื้อตลาด ปัจจุบันเนี่ยพอมีการเปลี่ยนที่ซื้อออนไลน์บางทีก็ถูกกว่านู่นนี่โน่นนั่นเขาถามว่า สามารถนำมาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้หรือไม่คำตอบนะคะขอดึงมาหมดเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำร้านอาหารหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะถ้าคุณมั่นใจว่ารายจ่ายนั้นจ่ายเพื่อกิจการจริงๆตรวจสอบแล้วว่าใช้เพื่อกิจการจริงๆให้คุณจำไว้ว่ามันใช้เป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้บอกก่อนกับ2เนี่ยคุณต้องพิจารณาคุณภาพของงานเอกสารถ้าคุณบอกว่ากลุ่มที่1ไม่มีบิลเลย แล้วเอารายจ่ายคะเงินสดหรือว่าโอน ถ้าคุณรู้ว่าไม่มีบิลเลยให้คุณจ่ายด้วยระบบที่เข้มแข็งที่สุดก็คือการโอนจากบัญชีธนาคารในนามบริษัทแอปพลิเคชันธนาคารบริษัทเนี่ยค่ะนึกออกไหมคะ ถ้าคุณบอกว่า ไม่มีบิลเลยและคุณยังควักเงินสดจ่ายไม่มีบิลเลยและคุณยังโอนจากแอปพลิเคชันบัญชีส่วนตัวนั่นหมายความว่าไม่เกิดการกระทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงเลยเมื่อคุณรู้แล้วว่ารายจ่ายกลุ่มนี้นะคะมันอ่อนแอด้านงานเอกสารคุณควรต้องโอนชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในนามบริษัทเข้าใจไหมคะบัญชีของบริษัทแบบนั้นมันยังพอเป็นค่าใช้จ่ายได้เพราะสลิปการโอนนะคะมันจะขึ้นชื่อนามสกุลของฝั่งตรงข้ามแล้วฝั่งโอนก็เป็นบริษัทแล้วคุณก็มาแนบ เอกสารแล้วก็เขียนไปเลยว่าเนี่ยจ่ายอะไรนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ยบางคนนะคะกังวลแม้กระทั่งว่าครูอัดพี่ไม่ได้ใบเสร็จอะไรเลยอะสั่งออนไลน์ไม่ได้ใบเสร็จอะไรเลยก็โอนจากบัญชีบริษัท capture หน้าแชทมาจริง ไม่ได้ใบเสร็จเลยก็ capture หน้าแชท confirm order มา ทำให้ได้ค่ะเพราะคุณอย่าลืมนะว่ากลุ่มพวกนี้มันไม่มี VAT พอมันไม่มี VAT ไม่ว่าด้วยอะไรก็ตามเช่นเขาเป็นคนที่เพิ่งออกจากงานมาค้าขายใหม่เขายังไม่จด VAT แปลว่าเขาไม่ได้หลบ ดังนั้นเราก็จ่ายไปไม่มี VAT ก็คือไม่มี VAT ก็บอกเลยนะคะในกลุ่มที่ไม่มีบิลนะคะให้คุณจ่ายด้วยระบบงานเอกสารที่เข้มแข็งเลยก็คือโอนจากมือถือแอปมือถือที่เป็นชื่อบัญชีของบริษัท กับการถ้าคุณบอกว่าได้มาเป็นบิลเงินสดบิลเงินสดสรรพากรไม่เคยเชื่อเลยสรรพากรนึกว่าเจ้าของเนี่ยไปซื้อบิลเงินสดจากแมคโครโลตัสบิ๊กซีแล้วมานั่งเขียนเองก็ได้ ไม่เคยเชื่อเลยดังนั้นเนี่ย ทั้งสองอันจริงๆแล้วควรต้องจ่ายจากระบบการจ่ายเงินที่แสดงว่าบริษัทจ่ายตังออกหรือถ้าคุณจำเป็นต้องจ่ายด้วยเงินสดจริงๆคุณต้องกลับมาทำระบบเอกสารที่เรียกว่าระบบใบแทนใบเสร็จรับเงินใบสำคัญรับเงินเรื่องนี้สำคัญนะคะมีหลายคลิปมากนะคะในบัญชีอย่างง่ายพูดถึงใบแทนใบเสร็จรับเงินใบสำคัญรับเงินเอาไว้นะคะดังนั้นเนี่ยบอกเอาไว้ตามนี้แต่ส่วนบิลไหนที่เป็นบิลเงินสดบิลใบเสร็จใบกำกับถูกต้องก็สบายใจไปได้เลยทันนะคะดังนั้นสรุป โอนจากบัญชีธนาคารของบริษัทผ่านแอปพลิเคชันก็จะ work ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีจัดเวลาแค่ 2 ชั่วโมง ไปทำที่ธนาคาร ตอนนี้ธนาคารในห้างก็เริ่มเปิดแล้ว ถ้าคุณอยากแก้ไขคุณต้องไปทำนะคะ ถ้าแค่บ่นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าต้องการแก้ไขคุณต้องลุกไปทำนะคะ 2 ชั่วโมงแค่นั้นรวมเดินทางไม่เกิน 3 อ่ะ มันจะแก้ไขได้ และถ้าไม่มีใบเสร็จจริงๆ capture หน้าจอที่คุณพูดคุยกัน มันนำบันทึกเป็นหลักฐานได้นะคะ ตามนี้ค่ะ